เกฟ
ภาษาไทยดู แมงหยัง
แมงเต่าทอง
เอานับดูมีจักตัว
อันนี้อะไรเนี่ย
เลขสาม
เลขสามหนึ่งสองสาม
นับดู ยะ
สี่
บ่มันมีสามตัวหนึ่งลูก
นี่อะไร
อันนั้นใบไม้ บ่แม่นแมงเต่าทอง
หนึ่ง หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้ายี่สิบ หนึ่ง
ได้นับได้อีกบ่?